คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับที่ดินแบ่งขายเงินผ่อนนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ 1 ไร่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอขามสะแกแสงมาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ที่สำคัญแปลงนี้อยู่ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านเลยนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ติดกับคลองน้ำด้วยนะครับ ต้องการขายในราคายกแปลง 250,000 บาท ราคานี้สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 45 งวดนะครับ เฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่งวดละ 5,555 บาท ไม่มีเงินดาวน์ไม่มีดอกเบี้ยนะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรกสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวสีดำนะครับ ดินดีเหมาะสำหรับทำการเกษตรครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเงินผ่อน ก็สามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ